เจ๊วุ่นไปทางนู้นหรือยังไปทางนู้นหรือยัง
สวัสดีครับเจ๊ นี่ครับเจ๊วุ้นเส้นครับ
ยังปะเจแคท
<laughs>
ยังยังไม่ได้ไปทางนู้นเหรอ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดี
ยัง
พี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ วันนี้ทีมงาน
เราทำยังไงก็ได้
นั่นแหละ มีสีเดียว
มาจอดทำปั๊มครับวันนี้นี่
มีหลายสี สั่งทำ ใบละสามร้อยหนู
ได้มีอันอันหนึ่งแต่ว่าปีกมัน
แต่ว่าถ้าซื้อแบบธรรมดา
ม้าขาวมาทำปั๊มด้วยบ่นี่
ไม่ชอบ ท็อฟฟี่อ่ะมันมีอยู่เดี๋ยวจะไปดูนะแต่ไม่ชอบปีกมันสั้นไงเห็น
ไอ้นี่มันเป็นลวดนะ
น่าจะเอามาทำปั๊มครับเจ้าม้าขาวนี่น้องนนท์ครับ
จ้า
แจวเลย
โซโบสเนี่ยไอ ไปสั่งเฮ็ดเหรอบันนี้ร้านเขากำลังเฮ็ดป้ายสอสอน่ะ เออไหนไหนเจ้าว่าของเจ้าได้มาใหม่
เพราะว่าส่งมาอยู่ ส่งมาตอนในหอบัตรจะแคทอยู่
ตารางเมตรเท่าไหร่
หืม
ตารางเมตรเท่าไหร่
หกร้อย
ไหนเอาติ๊กเกอร์มาฝากผมนะครับจี
หกร้อย ไหนของเจ้าเดมีบอมาเปลี่ยนกัน
ติ๊กเกอร์อ๋อ
เห็นไหมไอ้ตาม Shopee มันลวดอยู่แต่ว่ามันปีกมันเล็กไง
ยี่หนอของวุ้นของวุ้นสั่งทำนี่หนอ
ปีกมันเล็กอืมลวดเหมือนกันแต่ว่าปีก
อ๋อร่วมเหมือนกัน สวยเด้อล่ะเจ
ปีกมันเล็กไงเราชอบไอ้คุมคุมแบบ
เบิ้งสวย
พี่ก็ว่าให้น้องให้นุ่ง
ต้องคุมใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะคุม
นี่แหละวุ้นว่าจะไปซื้อแบบนี้อยู่แต่ว่ามันเป็นลวดเหมือนกันใช่ไหม
ซื้อตาม Shopee ไง
ใช่
มันเป็นลวดแล้วเลย
ไอ้นี่วุ้นสั่งเป็นทำเป็นช่องชื่อช่องตัวเองมันเลยแพง
อืม
แพงค่าเย็บนะ
ปีกใหญ่ๆคุมเลยไง
วุ้นฮุบ
นี่ครับ
ทดสอบ
สวัสดีพี่ตีเล็กครับผม
ปั๊ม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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีทั้งวันครับวันนี้
โอ้ยมือนี้ช่องยูทูบยังขึ้นมาหลายหลายแน่เลยทีมงานเนี่ย
ลองทำมาดิดิทำปั๊มแรงๆให้ให้ดูหน่อยนี้
<laughs> ปั๊มปั๊ม
มันจะโยนขึ้นเฟื่องฟ้าเลยตกลงมาอุบเลย
ไม่เหมือนโฆษณานะ
ทำยังไง
ปั๊ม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 
โอ้ย
อันนี้
มันไม่คือ เป็นไปไม่ได้หรอกปั๊ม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 
กำ
มันต้องยังไง
ปั๊ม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 
โอ้
เสียงหัวเราะกันเหรอวันนี้โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ ใครเอาม้ามานี่
อยู่น้ำกันมาได้ดิ
ใครเอาม้ามาปล่อยนี่
โอ้ยตั้งแต่กับไปเคลียร์เบิ่งของเจ้าของดูเอ้ย ยูยู
หัวรอ
ช่างไหน
ยูยู
หัวรอหัวเดียวสิ
เออไปเคลียร์เบิ่งอันนั้นข้อมูลหั่นละแต่ว่านั่น
ช่างโมด ช่างโมดวาวซิ่งสปริงโต แม่นบ่
แม่นแม่น
ช่างมอด
สติกเกอร์แกไปไหนหมดนี่
อันนี้ของไมโครครับ
ใช่
ทำกันกี่คันนี่
ทุกคันเลย
ทุกคันเสียบอยทำด้วยบ่
เสียบอยก็ทำ
อู้ ช่างโมดนี่รับเต็มเต็มครับวันหนึ่งนี่ เสียนุ้ยทำไหมครับนี่
หัวใส่กันเดียวบ่คือเจ้าดอกมา
ทำอยู่
เขาทำมา
เฮ้เฮ้
โอ้
ก่อนแล้วแต่ว่าเขาก็เช็คทำเพิ่มมั้ง
เฮ้เพิ่นว่า เขาบ่หน้ากันก็รู้ฮะเพิ่น
อ๋อ
หลายปีแล้วมัน
น่ะพ่อจบ
ครับ
สปริงก็มี
ครับ
ล้างไปเลยก็ทำมา
โอ้โห ก็น่าจะ สายหอนี่ทำเนี่ยบ่เสีย
ทำแล้วมั้ง
รถกับข้าวนี่ทำแล้วบ่ วันนี้ทำครั้งก่อนว่าคันไหนที่ทำครั้งก่อน
โอ้ทำมาตั้งนานแล้วรถคันนี้ทำก่อนเพื่อนเหรออยู่อยู่ในนี้นี่
บ่โอ้ไอ้บอนั่นทำทะเลใจด้วยเนาะ
อืม
ทะเลใจไปไหนนี่
ทำแอร์
ทำเองแล้ว
แม่อยู่นอกเห็นวุ้นทำคลิปอยากทำ
อยู่ข้างนอกบอก
เลยบอกแกว่าเจ้าก็เฮ็ดคลิปเจ้าอยู่เมืองนอก
ใช่เห็นไหมคุณได้ดูหน่อย
วันนี้นี่ วันพิเศษครับวันนี้จอดซ่อมทุกคันเลย
มีเวลาก็เลย
อันนี้ก็ ซีลกระบอกดำของ เจ้าออนนิวครับ ของเสียนุ้ย
ไม่มี
กรอบหมดครับนี่
ดูเลยคนติดตาม
น่าจะ ติดรถมาหรือมั้งนี่
คอยที่คลิป บ้าๆบอๆดูจังเลย
จนแข็งครับ
เห็นไหมไอ้เสียตีก็แกล้งเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยตอนนอนแกแกล้งแกยกนู่นยก
สวัสดีพี่อ้ำครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องนนท์ นี่ก็พี่อ้ำทำด้วยบ่เนี่ย
พี่ตีมาวิ่ง
ทำด้วยโอ้
มาจอด
พี่หนึ่ง
มัน
ถ้ากลับมานี่แหละพี่จะ
นัดกันไว้ตั้งแต่นู่นนี่เป็นจะเป็นเดือนแล้ว
วันนี้นี่จอดเลยครับวันนี้
ทะเบียนมันออก
กี่คันทั้งหมดนี่
เขา
หนึ่ง
เหยียบแล้วมัน
ส่งเรื่องไป
กำลังรถมันไม่ได้
เสียนุ้ยหนึ่งน้องมะนาวสอง พี่อ้ำสาม นี่มะขาวทำด้วยบ่ครับ
ยืนเหยียบคันเร่งอยู่เมื่อวาน
มะขาวทำด้วยบ่ โอ้ทำอยู่ครับสี่
ผมผมยืนเลย
โอ้สี่คันห้าคันกับไมโครด้วยนี่
เมื่อย
โอ้แจ๋วเลยครับ มารอบเดียวนี่
อุ้ยทะลุหัวเก่งเลยบ่
เมื่อวาน
จะเอาให้ทะลุหัวเก่งเลย ป๊าดโถ
จมทุกรอบเนาะ สิบสองรอบจมสิบสองครั้งเนาะ
จะจัดให้แล้วนั่นนี่
นนท์เมื่อวานนี่นนท์สิบสองรอบจมสิบสองครั้งเลย
ยืนกระทืบคันเร่งเลยบ่น้องโอ้รถจะ
นี่ยังงุนงิดเลยเลยครับรถเมื่อวานนี่ครับ มันมันบ่ไปอ่ะแบบคือแบบรถมันแบบมันหลุมหลายมันก่อนกี่ไทยก่อนไอ้ก่อนรถเกียร์แล้วมัน งุดหงิดนะรถเทศทางกับบ่มีอ่ะ
อ๋อหมดกำลังก่อนก็เลย
ได้ข่าวว่าติดติดทุกคันเลยเมื่อวานนี้
คันนี่ยังโดนไปสองรอบ
โอ้
สปริงโตคนเดียว
ทุกคันอ่ะหกคันโดนหมดทุกคันนะวันติดหมด
มีแต่ยักษ์อะไม่ติดอะ
โอ้เจ้ายักษ์นะ
ยักษ์ติดอยู่ติดอยู่รอบนึง
บอก
แต่ยังไม่ทันแมคโครแค่ขยับตัวกำลังจะมามันโยก
ยะ
โอ้เครื่องมันใหญ่เนาะเครื่องมันตั้งสองร้อยหกสองร้อยเจ็ด
ยางใหญ่ด้วย
อืมยางใหญ่ด้วย
ไอเราร้อยเก้าห้าเอง
<laughs> สู้สุดใจครับ
เอาจน นึกว่าเผานึกว่าเผาให้เว้ยไอ้พวกจุดอ้อยอยู่หันจนอายเว้ย
รถไม่ทงอ่ะ
เมื่อห้า
เผาอ้อย
นี่ครับร็อกกี้อินดี้ครับควันไม่ดำจำกันไม่ได้ครับ
ปีใช่ไหมพี่ ไปอยู่ไหนแล้วรถคันนั้น ตอนนี้รถคันนั้นอยู่บ้านด่าน
รอยนี้คุ้นๆนะรอยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยรอยเนี่ย
ตอนที่ตอนที่ช่างโมดไปทำให้
ไอ้นนท์เนี่ย
<laughs> จะมาขาวครับ ถอยชนไม่พอยกดำชนอีก
ยกดำกดนี่ชนนี่ก่อน
เรา นี่ครับ
ยกดำกด
ตั้งแต่วัน
เหล็กหักเหล็กงอเหล็กงอ
แรงหรือเปล่า ทำปั๊มกับช่างโมดปุ๊บปีนต้นทางเลย แรงมาก ต้องเปลี่ยนห้องใหม่เปลี่ยนห้องใหม่ปุ๊บก็ขายเลยไปอยู่บ้านด่านตอนนี้
นี่ครับ
มกรากุมภา
ช่างหมด วาวซิ่งสปริงโตครับ
กุมภายังไม่จบเลย
กำลังจัดการเจ้าฮิตาชิ
จะร้อยคันแล้ว
ของเซียนหนึ่งสายล่องพิทบูครับ โอ้
มันอยู่ยาก
พี่บูน
บูนพิบูน
ไม่เลย
พี่บูน
มันอยู่ยาก
พี่บูน <laughs>
ยังไม่รวมม้าขาวนั่นนี่ วันนี้ทำกี่คันเนี่ยหนึ่งสอง สาม
สี่
ประกอบใกล้เสร็จแล้วครับ
ห้า
ห้าคัน
อีกไม่กี่อึดใจผมจะได้
ห้า
ชมผลงานของช่างโมดนะครับ
เสียตีไม่เอารถมาทำบ่
ของพี่หนุ่ย ทำคันไหนบ้าง
ฮะ คันเดียวแหละผมอ่ะ
ทำคันขาว
ทำไมก็บอกก็บอกดำกับ
ปั๊มนะปั๊มทำไหมอ๋อปั๊มก็ทำ
ปั๊ม
มันเป็นอะไร
เจ้าอัศวินไม่เอามาทำบ่
เจ้าอัศวินแดงอยู่
เอาแรงอยู่
ใช่
<laughs>
เดิมช่างโมดไปทำคันนั้นแหละกี่ปีสามปีบอก
สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
อ๋อแต่เห็นสติ๊กเกอร์อยู่นะ
คือรุ่นแรก
รุ่นแรกรุ่นแรกสปริงไม่ค่อยเท่าไหร่มั้งรุ่นใหม่น่าจะ แรงขึ้น
ของผมนี่การันตีเลยทั้งหมดทำปีทุกจานเลยนะของผมนะ จริงครับ
สายไงโอ้สายน้ำมัน
พุ่งกระจุยกระจายเลย
โอ้
อืม
จริง
หัดขับเลยวะ
ฮะ
หัดขับใหม่เลย
เออหัดขับใหม่เลยเฮ้ยรถกูทำไมเป็นอย่างนี้วะแรงทำไมวะ
ขับรถไปถึงไหน
ถอดหน่อยจำหน่อย
ไอ้มอสก็ไปขับทางนู้นเหรอพี่
ใช่ไปขับอยู่นู่นเนี่ย
อยู่ไหนนะแคนแคนดงบ่
อยู่เคนดง วันนี้บอกพัดลม พัดลมแผงแอร์เสีย
โอ้
โทรให้ช่างไปแก้ไข
เสียทุกวันเลย
<laughs> เชื่อทุกวัน
พัดลมมันขาดเลยเนี่ย
โอ้
เลยร้อน
เสียบ่อยกับเขาเถอะ
ไอ้มอสมันอ้วนด้วย เหงื่อท่วมแล้วจบแล้ว
<laughs>
ของผมแผงแอร์สองอันนะ
พี่หนึ่งอ่ะ
นี่
อ๋อห้องเจนุย คันคันขาวนะ
พรุ่งนี้มีคิวไปไหนครับ พรุ่งนี้คิวไปไหนต่อครับช่าง
ไม่รู้เหมือนกัน
ยัง โอ้น่าจัดตลอดปีครับคิวนะ <laughs> ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนแน่นอนครับ
ครับลูกพี่ ครับพี่ วันอาทิตย์ได้พี่ ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเย็นนี้ทันเดี๋ยวโมดเข้าไปเลยรถอยู่ป่ะ อ๋อได้ได้พรุ่งนี้พี่เดี๋ยวโมดเข้าไปหา ก็ได้พี่เช้าแต่เช้า
ตอนนี้ก็ประกอบแล้วครับเดี๋ยวมารอติดตามตอน ติดเครื่องครับว่าจะ ซิ่งไหมครับ <laughs> นี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ รอชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ